มาเบิ่งแผนกสร้างผมครับบัดเนี่ยเอา จักมือบ่สิแล้วคือ มาเฮ็ดแต่ละมือเนี่ยเที่ยละสามชั่วโมงครับผมแล้วก็ขาดเที่ยละมือ
อย่ามาเว้าเด้อ ตกลงรับผิดชอบแล้วเด้
เธอลองสอบแนวไหน
เออ ให้มันเลี้ยวมืออื่นนี่ดิ
โอ้ยยามไหนสิได้ไปเฮ็ดสีเจ้าของเพิ่นมาเบิ่งเที่ยไป
หาเงินสองหมื่นสองหมื่นเฮ็ดเอาเขาเดียวเด้อ
เจ้าของเพิ่นมาเบิ่งเที่ยไป
มาเมื่อวานนี่
เพิ่นวางได้ล่ะ
เพิ่นก็บอกให้เร่งให้ละเพิ่นว่าเพิ่นสิ
ใส่ใส่หม่องใดเจ้าเฮ็ด
นี่เด้
อืมแลมแล้วบ่ อืม
เรามาทดสอบแล้วมาตรวจสอบแล้ว
เด้
ทั้งผลก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อย
ทางนี้มันหักนี่บ่
แม่นนี่ขาดนี่
อ๋อทางคุณเป็นอะไร
ทั้งผลเรียบร้อยแล้วนี่ซื้อนี่
มือใดสิแล้วเนี่ย
มืออื่นมืออื่น
จักมือเนี่ยแต่รับงานมาเนี่ย
หัวตะลงมือมือนี่มือที่สาม
มุมมือเตียวบ่
เอาเอาเอาเอ้ยก็ให้พักแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงแน่นอน
ครับผมคือซ่อมคัดซี่ให้ลูกค้าครับ เอากระกระจกมันแตกมาแต่เหิงเนี่ย
มาแต่น้องเขาละ
เด้
จะไปเขาย่างมือเลย นี่มันรถได้ไหลมันเก็บหมองคอยบอกจะไปเนาะเรียกย่างมึงรถรถยาง
มันคือ ดำซึมมึงเสียลูกโอ้นี่บ่พ่นสเปรย์น้ำบ่
เอาก็เก็บกันสนิมขึ้นเด้
อ๋อ ช่วงนี้แม่ช่วงนี้แม่ขนส่งสิบ่ยากบ่นี่แม่ช่วงนี้แม่
ให้
นี่แม่หมองเค้นนี่แม่
เอาหันนี่เล็กนาหากะเฮ็ดให้ไหมยังว่ามึง
มีหาตัว
จัดเครื่องงั้นเขาที่เขาทางนั้นกัน
นะครับ เรียบร้อยแล้วครับคัดซี่พร้อม มืออื่นแล้วอันบ่เนี่ย
แล้วแล้ว
มืออื่นแล้วสามารถขับไปเฮ็ดสีได้เลยเห็นบ่
แม่น
แต่ว่าสร้างสีสิว่ามันสิแล้วบ่นี่หมองช่วงเค้นคือบ่เฮ็ดให้ใหม่นะ
เอา มันกับพระท่านในหอดมืออื่นดอก
โอเค สร้างลุงสร้างในตำนานอีกเลยครับผมนี่